เพราะวันนี้เรามาในธีมไก่ทอดเผ็ดทะลุเดซิเบล
ใช่ ใช่
ไม่ใช่
ถ้าทุกคนเป็นไก่ทอดกันนะแล้วไก่ทอดจากที่ไหนอะที่ไหนอะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอะ
แล้วที่ไหนนะ
โอ้เป็นไก่ทอดของชูมังชิคเก้นนะคะ เป็นไก่ทอดเกาหลีสุดว้าวนั่นเองค่ะ
เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน
ตอบยากเลยอุ้ยมันเยอะเนาะตอบว่า10ค่ะ
ปากบอกไม่มีแต่หลีหูไม่เคยว่า
เคยแอบแซบหรือคิดอยากแอบแซบกับเพื่อนสนิทไหม
สนิทคนในนี้เลยเหรอสนิทคนในนี้เลยเหรอ
ไม่ เพื่อนคนไหนอ่ะ
บอกได้ไหมว่าเป็นกระเทยใช่ไหม
รายการนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เราจัดทำขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงแบบไม่ติดกรอบ เด็กและสตรีมีไข่ควรรับชมค่ะ แอบแซบมาแล้วจ้าแอบแซบจ้าแอบแซบแล้ว
สวัสดีค่ะ พวกเราเซเลบริตี้ค่ะ มาพบกับรายการแอบแซ่บ รายการที่จะพาเหล่าเพื่อนสาวนะคะมาทำภารกิจด้วยกัน
สำหรับวันนี้นะคะ เราไม่ได้มากันแค่ 4 คนค่ะ เพราะเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ น้องตั๊กกะแตนชลดาค่ะ
คนที่ไม่ใหญ่แฟนทำแท
ไม่ใช่เรื่องละมาถึงแขกรับเชิญตัวจริงของเราดีกว่าค่ะ น้องนิ้งดีโคดค่ะ เป็นใครมาจากไหนจ๊ะ
เขาพูดแล้วไม่ใช่หรอว่ามิงดีโคด
อย่าเยอะให้มันมากเลยนะ
ก็ให้แขกพูดบ้าง
ให้เขาพูดหน่อย
สวัสดีค่ะ มิงดีโคนนะคะ ศิลปินสังกัด Galaxrecords ค่ะ
เส้นทางนั้นยังอีกแสนยาวไกลเปิดใจให้กันสู่โลกใบใหม่ให้ฉันได้พาเธอไปด้วยกันได้ไหม
วันนี้แขกรับเชิญเราไม่ธรรมดากันเลยนะ
เป็นถึงแบบ
ไอดอล
ขนลุก
ขนลุกอะไรเลย
หนาว
หนาว
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะอะไรเดมอนเพราะอะไรเดมอน
ก่อนที่เราจะไปแอบแซบกันอ่ะ เราไปดูกติกากันก่อนดีกว่าค่ะว่า กติกาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
กติกามีอยู่ว่าเราจะให้ทุกคนไปสุ่มจับวัตถุดิบจาก Mystery Box ทั้ง 5 กล่อง โดยที่วันนี้มีไก่ทอดเกาหลีสุดว้าวกรอบจริง อร่อยจริง จากชุงมันชิคเก้น และพวกเธอก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไก่รสอะไรบ้าง และมาแอบแซ่บภายใน 10 นาที โดยห้ามเสียงดังเกิน 60 เดซิเบล ถ้าเสียงดังเกินกำหนดจะมีเสียงสัญญาณแบบนี้ และจะมีบทลงโทษโดยเกมจับโกหกกับคำถาม Top Secret และระหว่างที่ทำภารกิจแอบแซบก็จะมีบัตรโอกาสเพื่อเป็นตัวช่วยให้สาวๆระหว่างทำภารกิจ โดยบัตรโอกาสจะมีแค่ 2 รอบเท่านั้น โดยแต่ละรอบจะมีเสียงสัญญาณแบบนี้ ถ้าใครกินเหลือน้อยที่สุด คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยจ้า
แต่ละคนน่ะช่วยปรับกันหน่อยสิฉันก็อยากรู้ว่าของฉันน่ะมันจะเลิศกว่าคนอื่นหรือเปล่าไง
ก็เป็นไก่ทอด
เพราะวันนี้เรามาในธีมไก่ทอดเผ็ดทะลุเดซิเบล
ใช่ใช่
ก็เป็นไก่ทอดนะคะแต่รับรองว่าจะต้องอร่อยกว่า4จานที่เหลือแน่นอนค่ะ
ถ้าทุกคนเป็นไก่ทอดกันนะแล้วไก่ทอดจากที่ไหนอะที่ไหนอะ
ที่ไหนอะ
ที่ไหนอะ
แล้วที่ไหนนะ
โอ้เป็นไก่ทอดของชูมังชิคเก้นนะคะเป็นไก่ทอดเกาหลีสุดว้าวนั่นเองค่ะ
ใช้งานแขกรับเชิญอย่างคุ้มค่าเรามาเริ่มเปิดเลยดีกว่า
อู้
อะไรอะ Snow Onion ค่ะซึ่งจะมีรสละมุนที่แบบว่ามีความแบบน่ารัก
ไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดค่ะไม่กินเผ็ดของดิฉันเหรอคะเหมือนกันค่ะ
3 2 1
ว้าว
เอาใจช่วยนะ
2 3
<laughs>
ของเราแดงแจ๋ไงก็รู้แล้วว่าเป็นรสอะไรรสโคชูจังชิคุดักนะคะแล้วก็เป็น Red Hot Chicken
ตีแต่ว่า EP แรกอ่ะมึงได้เค็ม EP 2มึงได้หวาน
ครั้งนี้ได้เผ็ด
มึงได้เผ็ด
อ่ะกูขอเปรี้ยวหน่อยละกัน
มะนาวตัดเปรี้ยวต้องกินมะนาวเลยนะ
ก็คือต้องกินเปลือกด้วยเหรอ
ใช่
เปิดกินไหมได้นะเปิดกินไหมได้นะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มแอบแซ่บกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวปีน่าจะเป็น Red Hot Chicken
ใช่ผสมกัน
บทลงโทษของเราวันนี้คือ ที่
เครื่องจับเท็จ
ไฟฟ้าค่ะ
มี5ข้อเลือกข้อไหนคะ
เอา5
เคยมีความคิดว่าจะเลิกคบกับคนเหล่านี้บ้างไหม
หนูขอตอบว่าไม่ค่ะไม่ค่ะ
เสียงมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ตอบสู้อ่ะ
การบันเทิงอ่ะเนาะ
ข้อ3ค่ะ
เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน
ตอบยากเลยอุ้ยมันเยอะเนาะตอบว่า10ค่ะ
ปากบอกไม่มีแต่หลีหูไม่เคยว่าทรงเนี่ยโดนแน่ๆ
Snow Onion เป็น signature ของร้านนี้เลยนะ
ไหนครับ
ให้เอาไก่ออกได้1ชิ้นโดยที่เอาให้กับเพื่อนที่อยู่ทางซ้ายมือเราถัดไป2คน เอาไปแล้วกัน เอาไปชมต่างหน้า เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าการกินเป็นยังไง เอาหนึ่งค่ะ
หมายเลขที่หนึ่งใช่ไหมคะ
สาวงามคนใด
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ยังไม่ได้ถามจ้ะยังไม่ได้ถามจ้ะ
เคยแอบแซบหรือคิดอยากแอบแซบกับเพื่อนสนิทไหม
สนิทคนในนี้เลยเหรอสนิทคนในนี้เลยเหรอ
ไม่
เคยอยากค่ะ
ไม่น่าจะโกหกแล้วว่า
มันใจเพื่อนคนไหนอ่ะ
บอกได้ไหมว่าเป็นกระเทยใช่ไหม
มีด้วยกัน3เมนูก็คือ Snow Onion ซึ่งเป็น signature ของร้านแล้วก็โคจูจังพริกคุดะ และอันที่3เผ็ดที่สุดเลย Red Hot Chicken ค่ะ
เกินไปหรือเปล่าคะ
บอกแล้วว่าอย่างนั้นแหละคนที่แบบรังแกคนอื่นก็ต้องแพ้ภัย
เธอบอกตอนไหนเธอบอกตอนไหนก่อนเธออย่ามาบอกแล้ว
บอกด้วยสายตา
ขอเบอร์โทรอื่นฉันได้ยิน
เหลือเบอร์2กับเบอร์4เอาเบอร์อะไร
เบอร์นี้เป็นเบอร์ ชอบเบอร์4เพราะว่าเบอร์4อ่ะกันทั้งโต๊ะ
ดีนะไม่ได้เหมารวมวันนี้เป็นคนที่ห้า
ตอนนี้มีคนคุยแล้วใช่หรือไม่
แล้วแอบมาแอบเลิกเลยหรือยัง
เสือไม่มี อยากฝากไอจีให้ตรงนี้เลยมาคุยกันได้
คำตอบมันไม่ได้ดูน่าดีใจมันดูเป็นเรื่องเศร้า สงครามโลกครั้งที่3ไม่เกิดขึ้นบนเตียงนี้
ฉันอะเห็นว่ามันหล่นใช่ไหมอีน่าจะหยิบแต่มันหยิบไม่ถึงเพราะมันตกไปแล้ว
มันตกไปแล้ว
ฉันก็เลยมองใต้เตียงและตัวดิฉันเหลว ก็ด้วยความที่แบบเราได้ไปแล้วอันแรกเราก็เลยไม่อยากจะแบบดูเป็นคนเห็นแก่ตัวกลัวคนมาคอมเมนต์ว่าชาติชั่วชาติหมา ไม่เจริญหรอกคนแบบนี้มันก็คือการแข่งขันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าแขกรับเชิญมาเนี่ยเราก็แบบ
อยากให้แขกรับเชิญเขาได้
ว่าอันนี้ไม่ดีหรอก
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือจะให้พี่ปาย
เอาพูดมาซะเยอะเลย
เล่นเกมใจตรงกันให้เลือกตัวเลือก1ใน2คำตอบให้ตรงกับทีมงาน
เอาล่ะ
ถ้าตอบตรง3ใน5ข้อจะเอาไก่ทอดออก
หนึ่งชิ้น
แก้วน้ำกระแจกัน
1 2 3
แก้วน้ำ
น้ำร้อนน้ำเย็น
น้ำเย็น
เฮ้ยเราไม่รักกันหรอ
ไม่รักกันเลยอ่ะ
เก็บความใส่ไฟมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
ผู้ชายกับเพื่อน
ผู้ชาย
หนูรัตกับพิมนาคำไห่
หนูรัก
Snow Onion นะคะ กับ Red Hot Chicken
Red Hot
ถ้าเกมเนี่ยเขาเล่นกับฉันน่ะก็ Red Hot เหมือนกันเลย
เอา origin origin
1 2 3
Snow Onion ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะไม่ว่ารสชาติไหนก็
อร่อยหมด
ใช่
จริง
Snow Onion นี่คือแบบรสชาติแบบหัวหอมมันแบบเข้าไปทุกไก่ทุกชิ้นเลย
ใช่ ดูเหมือนจะเหลือหอมไว้นะครับ
เออเหลือหอมไว้นะคะ
หนูไม่กินหอม
แต่เขาบอกว่ากินให้หมด
เขาบอกว่ากินทุกอย่างภายใน
เออเหรอ
บทลงโทษของวันนี้นะคะก็คือเราจะมีไม้หนีบนะให้หนีบหน้าได้30วินาทีหนีบตรงไหนก็ได้
อันนี้ หนีบตรงไหนก็ได้ ก่อนที่เราจะไปโดนบทลงโทษกันจะบอกว่าไก่ทอดชุงมันชิคเก้นไก่ทอดเกาหลีสุดว้าว
กรอบจริงอร่อยจริง confirm confirm
โดย signature ของเขาก็คือ Snow Onion เนี่ย แบบมันถูกปากคนไทยมากเพราะว่ามันไม่เผ็ดหนึ่งมันไม่เผ็ดเลยสองคือมันกลมกล่อมซอสของเขาคือแบบมันเข้มข้น
อร่อยใช่แล้วก็เด็กกินได้ด้วยเนาะไก่
ใช่
ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ไปทานได้หมดเลยเพราะว่าเขามีหลากหลายรสชาติให้เลือก
ใช่
แล้วก็มีหลายเมนูด้วย
ที่สำคัญมีหลายสาขาด้วยค่ะ
ใช
ใช่
ใช่
่
ตามไปแอบแซบกันได้ที่ไหนบ้างคะ
ที่แรกก็คืออโศกโคเรียทาวน์แล้วก็แฟชั่นไอแลนด์
มองามวงวานสยามเซ็นเตอร์ค่ะ
ที่ซีคอนบางแคพัฒนาการ50และบิสโซบางนาค่ะ
การ์ดเฮาส์รัชดาแล้วก็อินเตอร์เซกพระราม3ค่ะสามารถสั่งได้ทั้ง9สาขาหรือผ่านช่องทาง Delivery ได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็น Line Man Gojek Grab หรือว่า Food Panda นะคะก็คือสามารถสั่งมาที่บ้านได้เลยอร่อยเหมือนที่ร้านเลยจ้า
ใกล้ ใช่ใกล้สาขาไหนก็สั่งจากสาขานั้นเลย
เพราะวันนี้คือเราก็สั่งมานะคะแล้วไม่ต้องห่วงเพราะว่ากรอบทุกชิ้นแน่นอน
ใช
ใช่
ค่ะพร้อม
อ่า
คนแรกเลยละกันหนีบตรงนี้ละกันขอหูเลยละกัน
โอ้โหสวยจัง
มันจะขาดไม่ได้ก็คือคู่หนึ่ง อ่ะเบาๆเบาๆ
ระวังโดนแฟนคลับเขาถล่มนะ
เอาล่ะ เอาล่ะ
ตรงนี้ก็ได้จะได้แบบเป็นกิฟต์สองทาง
กี
มันเหลือดิต่างหูมันจะมี มันต้องมีห้อยๆลงมาบ้าง
อุ๊ยอุ๊ยหนักนะ
หนักนะเจาะหูด้านบนก็พอ
ไหน
ตอนนี้เป็นไงบ้างจ๊ะตึงไหมจ๊ะหรืออะไร
หมายถึงโบท็อกเหรอคะ
4 3 2
4 3 2 1
1 30เอาไว้นะคิดอย่างไรกับชาว LGBT ที่ทุกวันนี้แบบเขาเริ่มเปิดตัวกันแล้วในปี 2021 นี้
หนูว่าทุกคนคือ LGBT นะไม่รู้หลายๆคนที่เขาเชื่อมั่นว่าตัวเองไม่ใช่ LGBT อ่ะเขาก็อาจจะไม่ใช่จริงๆก็ได้ทุกคนมีทางเลือกที่จะเป็นหรือ จะคืออะไรก็ได้
อืม
เพราะจริงๆอ่ะหนูก็เป็น LGBT เหมือนกันคนนึงเพราะว่าหนูไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเลือกว่าเราเป็นอะไรหรือว่ามันจะต้องมีสีเจาะจงเฉพาะแค่เราจะต้องเป็นสีนี้สีนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ่าใช่ใช่
คือทุกคนคือสีสายรุ้งอะค่ะเพราะฉะนั้น หนูรู้สึกดีใจที่ปัจจุบันอะเขาสามารถเปิดรับแล้วรวมถึงทุกๆคนกล้าที่จะเปิดเผยตัวตนมากขึ้นอะไรเงี้ย่
ใช
เราแค่รู้สึกรักใครที่เขาเป็นคนคนนั้นแค่นั้นจบมันไม่ได้มีปัญหาอะไร
มอบมงค่ะมงต้องลงแล้วอะไรในตัวที่คิดว่าแอบแซบมากที่สุด
ที่คิดว่าคนแบบเห็นแล้วต้องว่า
ต้องเยี่ยว
ต้อง
คิดว่าเป็นดวงตาค่ะเพราะเนื่องจากช่วงนี้นะคะมันมีสถานการณ์โควิดถูกไหมแล้วก็ตาจะแบบจะสวยกว่าแบบหลายๆอย่างบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้มันเห็นแต่ตาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสิ่งนี้มันเห็นอ่ะมันก็เลยน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนชอบเราเป็นคนขนตางอนอยู่แล้วมันก็เลยช่วยให้ดวงตาสวย
เธอ
งอนเหรอ
เดี๋ยว
อยู่ด้วย
เล่าประสบการณ์แอบแซ่บกันหน่อยเดี๋ยว
ช่ ช่วงมัธยมปลายเป็นช่วงที่ที่โรงเรียนเนี่ยทุกโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีการเขาเรียกว่าไงอาหารโรงเรียนประจำอยู่แล้วถูกไหมคะ
อ่า
ซึ่งโรงเรียนเนี้ยจะเป็นโรงเรียนที่รอบข้างอ่ะมันจะ
เป็นพื้นไม้
กลัวใช่ไหม
แล้วมาลาดลงไป
กลัวใช่ไหม
แล้วเราเห็นส้มมันกลิ้งหรือเปล่า
แล้วจะบอก
ใช่ส้มมันกลิ้ง
แล้วบอกกูหยุดมัน
เอ๊ะ
แล้วฉันก็บอ
หยุด
หยุด
กว่ามันหยุดแล้วมันก็หยุด
หยุด
หยุดโดยไม่มีอะไรกัน
หยุด
ไม่ได้
เรื่องจะจบไหมวันนี้เรื่องจะจบไหมวันนี้มันมีของกินอร่อยๆอ่ะอยู่ข้างนอกโรงเรียนเยอะแต่ว่า
ใช่
โรงเรียนเราอ่ะเขาก็จะห้ามซื้อของจากข้างนอกเข้ามากิน
โอ
และสิ่ง้ที่เราทำอ่ะก็คือสั่งโทรสั่งคุณป้าเขาไว้หลังโรงเรียนมันจะเป็นประตูแบบประตูเหล็กอะแต่ปิดสนิทอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบสอดมือได้นิดหน่อย
เออ
เป็นช่วงความสงสัยว่าอะไรนะอะไรจะผ่านมาได้บ้างอะไรเงี้ยส่วนมากที่จะผ่านก็จะเป็นแตงโม
ว่าช่องไม่เล็กแล้วแหละถ้าแตงโมอ่ะ
ก็ไม่
ไก่ทอดบ้างตับปิ้งบ้างแต่ว่าโรงอาหารมันก็จะมีทางลอดที่เป็นแนวยาวใช่ไหมคะ
อ่า อ่
อ่
ก็มี
า
า
พิซซ่าก็ต้องแอบอาจารย์อะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยไปหยอด
แล้วเคยโดนจับได้บ้างไหม
ก็เคยแต่ว่าเวลาเขาจับได้เขาก็จะยึดไปเลยถ้าอาจารย์ได้อยู่หนูอยากรู้อาจารย์เอาไปทำอะไร <laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็เป็นประสบการณ์แอบแซบในช่วงมัธยมปลายที่เกิดขึ้นนะคะ
อ่า
ให้แขกรับเชิญของเราฝากผลงานหน่อยดีกว่าว่าตามไปแอบแซบได้ที่ไหนบ้างค่ะ
ใช่
มิงนะคะก็สามารถไปติดตามได้นะคะจะขึ้นช่องทางต่างๆไว้ข้างล่างนะคะฝากเซเลบริตี้ด้วยนะคะฝากติดตามพี่ๆทั้งสี่
ค่ะ Facebook ก็ชื่อว่า
จางบัวทองจางบัวทอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ Facebook นะคะ Celebrity by Galaxrecords ค่ะ
ค่ะ
Instagram และ TikTok CelebrityxGalax ค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วก็ช่อง YouTube
YouTube นะคะ Celebrity ค่ะ
แล้วก็ IG ของพวกเราทั้งหมด
ในนี้เล
นี่เลย
ย
ไหนอะคะไหนอะคะ
นี่อยู่
หนูรู้จักที่ว่า
เดี๋ยวต้อง insert ค่ะ
insert ป่ะ
ที่เมื่อกี้เราได้กินไปค่ะต้องขอบ่คุณก่อนนะคะ
ใช
ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ใช่ต้องขอบคุณก่อน ชุงมันชิคเก้นไก่ทอดเกาหลีสุดว้าวกรอบจริงอร่อยจริง
อร่อยจริง
confirm
Confirm อร่อยเลิศอร่อยเลิศวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
แอบแซบมาแล้วจ้าแอบแซบจ้าแอบแซบ